คลิปนี้แผนประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ครับผม มีอะไรมาใหม่บ้างนะ ไม่น่ามีอะไรมาใหม่ละ แต่ว่า login อะไรเนาะ ถึงวันที่ 29 Daily Login ครับ มีเพียงแค่เราเข้ามาดีทุกวัน เริ่มจากวันที่ 1 ถึง 29 กุมภาพันธ์ครับ อันแรกเป็นอะไรแล้ว อันแรก Cherry Blossom Wing 7 วัน แล้วก็ยา Honey Water Talisman 10 ขนทองบวก 20 ขนกาบวก 20 ขนดำบวก 20 แล้วก็ QW เจาะเกราะ 110 cri damage cri rate 7 วัน แล้วก็ Love Sweet แล้วขัดกา 15 วันครับ ขัดกา 15 บวก 7 วัน Fury Potion ขนทองขนดำบวก 27 วัน Holy Water Login Box Costume Red Beetle แล้วก็ขัดไฟ ยาเกรดเวล 5 ขนทองขนดำ 7 วัน แล้วก็ถั่วพัด 5 วัน หรือ 5 ชั่วโมง แล้วเราดูของเนาะ กล่อง login ก่อน กล่อง login มีอะไรนะ มีกัก กัก master หรือกัก normal แล้วหินเพอ เพอขาว เพอ ultimate แล้วก็ยาต่างๆ กันานา แจกกระหน่ำสายตีบวก Enchantment Event ตีบวกกระหน่ำแลกไอเทม Token อัปเกรด กิจกรรมสายบวกครับ บวก Token วันนี้ถึง 14 กุมภาพันธ์ น่าจะทั้งเดือนนะ ปล่อยทั้งเดือนก็ได้นะ ตามเดิมครับ ซื้อ Token จาก PC ยุนเหมือนเดิม นี่ครับ รายการบวกก็คือเนี่ยประมาณนี้ Master Palladium Palladium เพชร วอ GL มีครบทุกอาชีพเลย ทีนี้ แล้วก็มีหัวครับ หัวทุกอาชีพเหมือนกัน เป็นคีดา 18 หมด แค่นั้นแหละ อัปเกรด Random Box คูณ 2 ตั้งแต่วันนี้ถึง 29 กุมภาพันธ์ รูนกาชา แล้วก็รูนใหญ่กาชา มาเราดูของในนี้ก่อน ไม่มีครับ อันนี้นี่อัปเกรด random box ของสุ่มสำหรับ อันนี้มั้ง เออ นี่แหละนี่ไปซื้อ Token มาบวก เนี่ยนี่ครับ Master's Paladuim พวกของ Paladuim ต่างๆต่างๆนานานี่ แล้วก็กล่อง login box คงไม่ได้ลุ้นอะไรเลยแล้วมั้งกล่อง login box ของก็ผมรับไปละของ แล้วก็ดูของเนี่ยครับนี่ก็ไม่มีอะไรอัปเดตแล้ว น่าจะหมดแค่นี้แหละ ของอัปเดต ของ channel ก็เหมือนเดิม น่าจะไม่มีอะไรอัปเดตต่อแล้วมั้งเนี่ย ฟัง channel เนี่ยพวกนี้ weapon armor head มอเตอร์ไซค์สัตว์เลี้ยงก็เหมือนเดิมครับ คือ shop หยุดแค่นี้เลย shop นี่แล้วก็กาชา rune ครับ rune ใหญ่ rune เล็กมาด้วย งั้นผมก็ขอตัวไปนี้แล้วครับผม ขอจบ patch ในการอัปเดตส่งท้ายปิดตัวเกมถาวรแต่เพียงเท่านี้นู่นแหละปิดวันที่ 28 นู่นแหละ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม โอ้ย ไม่มีแรงจะทำอะไรต่อเลยเกมนี้ปิด <laughs> เอ้ย ไปดีกว่า